บทที่ 638 โฆษณาหลอกลวงและการวางราคาสุดแปลกของเกมดิ้นรน1วันเสาร์ที่ 3 กันยายนสตราเกิลเกมใหม่ของเถิงตาออกวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ เซี่ยงไฮ้เหออันที่เพิ่งจัดการงานเสร็จกลับถึงบ้านเตรียมพักผ่อนปลายเดือนที่แล้วเขาตั้งใจว่าจะไปจิงโจวเพื่อสอนคลาสสุดท้ายให้บอสมา แต่เหมิ่งกัวเกมของเขาติดปัญหาบางอย่าง ซึ่งเพิ่งจะจัดการเสร็จเมื่อวาน คลาสเรียนของบอสมาจึงเลื่อนมาเป็นวันศุกร์ที่จะถึงนี้แทน ถึงจะเป็นเหตุสุดวิสัยแต่เหออันก็คิดว่าจังหวะดีที่เดียว เพราะสตราเกิลเกมใหม่ของเถิงตาเพิ่งออกวางจำหน่ายวันนี้ เหออันคาดหวังกับเกมใหม่เกมนี้มาก เพราะบอสเผยปล่อยเกม stand-alone ออกมาหลายเกม และทุกเกมต่างกลายเป็นมาตรฐานของเกม stand-alone ในประเทศ ยิ่งเรื่องความลึกซึ้งและแนวคิดแฝงยิ่งทะลุเพดานเข้าไปใหญ่ รอบนี้เหออันเองก็คิดเหมือนชาวเกมเมอร์ว่าสตราเกิลจะเป็นเกมแอคชั่นสเกลใหญ่เลยตั้งความหวังไว้สูง ซึ่งก็ปล่อยออกมาในจังหวะที่เหออันกำลังเครียดอยู่ว่าจะสอนอะไรบอสมาดี ในคลาสสุดท้ายทุกอย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้เป็นบทสรุปและภาพรวมของบทเรียนต่างๆที่เขาสั่งสมมาตลอดเวลาหลายสิบปีในบทบาทนักออกแบบเกม ซึ่งบทเรียนเหล่านี้ก็เต็มไปด้วยข้อมูลวงในที่มีความหมายมาก ไม่ว่าจะเป็นการคิดการผลิตการตลาดทุกองค์ประกอบถูกพูดไปหมดแล้ว แต่ก็เพราะเนื้อหาที่ผ่านมาทั้งเข้มข้นและเป็นประโยชน์มาก ถ้าคลาสสุดท้ายเขาหาเนื้อที่เป็นประโยชน์แบบนี้มาเล่าอีกไม่ได้ก็ถือว่าไร้ความหมาย บังเอิญเถิงตาเอาเนื้อหามาประเคนเพิ่มให้พอดี เหออันมีเวลาอีก1สัปดาห์ก่อนถึงคลาสเรียนบอสมา เขาจึงใช้เวลาช่วงนี้วิเคราะห์เกมใหม่ของเถิงตาอย่างละเอียดได้ ไม่แน่เขาอาจได้แรงบันดาลใจจากเกม หรือเกมอาจจะไปกระตุกต่อมความจำบางอย่างที่หลงลืมไปแล้ว ซึ่งจะช่วยให้เขามีเนื้อหาดีๆมาสอนตอนนี้จัดการเรื่องบริษัทเรียบร้อยแล้ว เหออันจึงพร้อมเล่นเกมผ่อนคลาย อารมณ์เขาเปิดคอมพิวเตอร์แล้วกดเข้าแพลตฟอร์มทางการ เป็นอย่างที่คิดไว้พื้นที่แนะนำเกมที่เด่นสะดุดตาที่สุดบนหน้าแรกของแพลตฟอร์มเขียนไว้ว่าสตราเกิลเกมใหม่จากเถิงตาวางจำหน่ายแล้ว แต่ก็มีแค่ตัวหนังสือฟอนต์สวยไม่มีโปสเตอร์โปรโมทใดๆ แปลกจังเกมทั่วไปจะขึ้นโปสเตอร์โปรโมทบนพื้นที่โฆษณา เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นฉากและตัวละครสวยๆในเกม ซึ่งจะทำให้เกมเมอร์มีความประทับใจแรกกับตัวเกมดีขึ้นและดึงดูดใจให้พวกเขามาเล่นได้มากขึ้น บอสเผยนี่ดื้อจริงๆไม่เสียชื่อเลยเหออันกดคลิกตรงตัวหนังสือโดยไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก ผู้พัฒนาเกมรายอื่นๆจะอยากให้โฆษณาตามธรรมเนียมทั่วไป แต่บอสเผยไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแค่คำว่าเกมใหม่ของเถิงตาบนหน้าแรกก็ทำให้ชาวเกมเมอไรรีบกดคลิกทันทีแล้วพอเข้าไปที่หน้ารายละเอียดเกมเหออันก็พบว่ามีอะไรแปลกๆเพราะในหน้านี้มีข้อมูลรายละเอียดเกมและรูปภาพ รายละเอียดเกม ในชีวิตจริงไม่ว่าเราจะดิ้นรนสักแค่ไหนก็ไม่สามารถหลีกหนีจากชะตากรรม ได้มีรูปภาพโปรโมทเกมด้วยเช่นกันกราฟิกสวยสไตล์ภาพตราตรึงแต่ติดอยู่ปัญหาเดียวคือฉากและตัวละครในรูปนั้นแตกต่างจากที่ทุกคนคิดไว้ลิบลับ setting เป็นเมืองสมัยปัจจุบันมีชาวต่างชาติหลายคนสวมเสื้อผ้าที่สามารถเห็นได้ในชีวิตจริงอย่างชุดสูทเสื้อยืดและเสื้อกันหนาว เหออันงงไหนละเกมแอคชั่นสเกลใหญ่ก็จริงที่เกมแอคชั่นบางเกมใช้ setting เป็นโลกยุคปัจจุบัน แต่ก็มักเป็นเกาะลึกลับหรือซากปรักหักพังโบราณที่หายสาบสูญไป ไม่มีเกมไหนใช้เมืองเป็น setting เลย ดูจากรูปโปรโมทแล้วก็บอกได้ว่าเกมนี้ไม่มีอะไรคล้ายเกมแอคชั่นเลย ที่ชวนงงกว่าคือรายละเอียดและชื่อเกมภาษาจีน ในชีวิตจริงไม่ว่าเราจะดิ้นรนสักแค่ไหนก็ไม่สามารถหลีกหนีจากชะตากรรมได้เนี่ยนะชวนหดหู่สุดๆ ใช่ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงชีวิตจริงบางทีก็ไร้ซึ่งหนทางและไม่สามารถลิขิตได้ตามใจต้องการแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราควรส่งเสริมแนวคิดชีวิตถูกลิขิตไว้แล้วสักหน่อย ถึงชีวิตจะเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ถูกใจ ไม่ว่ายังไงเราก็ควรพยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขเพราะไม่มีตัวเลือกยอมแพ้ หรือออกให้กฎคนเราไม่ได้ดิ้นรนเพื่อให้มีชีวิตดีกว่าคนอื่น แต่เพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา แถมชื่อจีนกับชื่ออังกฤษของเกมนี้ยังมีความหมายต่างกันเล็กน้อยอีก คำว่า Struggle นั้นมีหลายความหมายก่อนหน้านี้ทุกคนคิดว่าเกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่นก็เลยตีความว่า Struggle น่าจะหมายความว่าต่อสู้ฝ่าฟันแต่ในภาษาจีนคือดิ้นรนใช้ชีวิต ซึ่งลบความคิดแรกของเกมเมอร์ไปหมดธีมเกมจริงๆ คือชีวิตจริง พอเปิดมาเหออันก็ต้องผงะกับวิธีการของบอสเผยตั้งแต่ยังไม่เข้าเกม ตอนนี้เกมเมอร์ที่ฉลาดหน่อยย่อมรู้ตัวแล้วว่าโดนโฆษณาหลอก บอสเผยเอาธีมชีวิตจริงมาทำเกมแล้วกลัวว่าจะไม่มีใครเล่นก็เลยใช้โฆษณา หลอกเหรอไม่น่าเป็นแบบนั้นทำแบบนี้ไม่น่าหลอกให้คนมาเล่นได้ และไม่น่าจะช่วยเพิ่มยอดขายแต่จะให้ผลย้อนกลับกลายเป็นทำลายชื่อเสียงและทำให้ขาดทุนขนาดใหญ่ เหออันงงตอนนั้นเองเขาก็นึกอะไรขึ้นได้ จึงรีบเปิดดูสื่อต่างๆที่เถิงตาใช้ในแคมเปญโปรโมทหลังอ่านสื่อโปรโมทต่างๆเสร็จเขาก็ย้อนกลับไปอ่านรายละเอียดเกม เขาสลับอ่านไปมาอยู่3ครั้งก่อนที่เขาจะตะลึงงันไป บอสเผยไม่ได้โฆษณาหลอกลวงทุกอย่างเป็นความจริงอย่างมากก็แค่ชี้นำทุกคนให้คิดไปอีกอย่างกลยุทธ์ใหม่นี่มันอะไรกันเนี่ยเหออันพบว่าเนื้อหาที่ระบุในสื่อโปรโมทเกมนั้นตรงกับเนื้อหาเกมจริงๆทุกอย่าง ที่ทุกคนเข้าใจผิดกันหลักๆมาจากการชูประเด็น motion capture ก็เลยเข้าใจผิดว่าเถิงตาน่าจะทุ่มเงินก้อนโตกับการทำ motion capture เพื่อทำเกมแอคชั่น แต่กลับกลายเป็นเกมธีมชีวิตจริง บ้าไปแล้ว ทำไมถึงเอา motion capture มาใช้กับเกมธีมชีวิตจริง มีเงินเยอะจนไม่รู้จะเอาไปลงตรงไหนหรือไงกันถ้าเป็นผู้พัฒนาเกมรายอื่นเหออันคงด่าเละไปแล้ว เพราะคิดว่าที่ผ่านมาคือโฆษณาหลอกลวงเหออันเคยสอนบอสมาว่าการโปรโมทนั้นทำให้เกมรุ่งหรือร่วงได้ ถ้าโฆษณากับเกมจริงไม่สอดคล้องกันก็จะกลายเป็นหายนะสำหรับเกม standalone เกมนั้น แล้วผลออกมาเป็นไงการโฆษณาเกมใหม่ของบอสเผยกับเกมจริงๆนั้นไม่สอดคล้องกันเลย หาความสอดคล้องไม่ได้เลยสักนิดเหออันแสนงงงวยสับสนบอสเผยผิดพลาดในจุดที่ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐาน แต่เขาก็ไม่กล้าปักใจเชื่อแบบนั้น บอสเผยเป็นใครเขาเป็นอัจฉริยะด้านการตลาด บอสเผยหาวิธีที่ดีที่สุดมาโปรโมทแต่ละเกมที่ทำออกมาได้หมด และยังเข้าใจวิธีสร้างกระแสพูดคุยในหมู่ชาวเกมเมอร์ด้วย ใช่นี่ต้องเป็นกลยุทธ์โปรโมทสุดพิเศษอีกกลยุทธ์แน่ แต่คงต้องเล่นเกมก่อนถึงจะรู้ว่าพิเศษยังไง เหออันเตรียมกดซื้อแต่ก็พบกับเรื่องชวนงงอีกเรื่อง ต้องซื้อเวอร์ชั่นของแต่ละตัวเอกแยกกันเหรอ พอกดปุ่มซื้อก็มีหน้าต่างอธิบายข้อมูลเด้งขึ้นมา อันหนึ่งเป็นเวอร์ชั่นคนรวยอีกอันเป็นเวอร์ชั่นคนจนภาพเกมเวอร์ชั่นคนรวยเป็นภาพนักธุรกิจสวมสูทถือแก้วไวน์แดงมองทิวทัศน์เมืองผ่านหน้าต่างเต็มบานจากเพนเฮาบนตึกสูงระฟ้า ภาพลักษณ์ดูเหมือนเจ้าชายที่กุมทุกอย่างไว้ในมือ คำอธิบายเกม เกิดในครอบครัวมั่งคั่งการดิ้นรนใช้ชีวิตราบรื่นจนเกินจะเชื่อ แต่โชคชะตานั้นคาดเดาไม่ได้ต่อหน้าความตายทุกคนเท่าเทียมกันหมด ถ้าคุณเป็นคนรวยก็อย่าซื้อเวอร์ชั่นนี้เลยเพราะจะน่าเบื่อมาก ราคา 19 หยวนราคาเต็ม 29 หยวนภาพเกมเวอร์ชั่นคนจนเป็นภาพผู้ยากไร้สวมเสื้อผ้าขาดวิ่น ในมือว่างเปล่าเขากำลังหันมองตึกระฟ้าที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าท่ามกลางรถราวิ่งขวักไขว่แผ่นหลังของเขานั้นแฝงไปด้วยความอิจฉาคำอธิบายเกม เกิดในครอบครัวยากไร้การดิ้นรนใช้ชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความสิ้นไร้หมายตอกจิตใจอันมุ่งมั่นนำพาชะตาเปลี่ยนได้ แต่โชคชะตานั้นไม่ยอมให้ลิขิตเขียน ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนก็อย่าซื้อเกมนี้ เพราะเกมเต็มไปด้วยพลังงานลบที่ไร้ประโยชน์ ราคา 79 หยวนราคาเต็ม 99 หยวนทั้งสองเวอร์ชันมีปุ่มให้ซื้อแยกกัน ชัดเจนว่าเขาต้องเลือกซื้อเวอร์ชันใด เวอร์ชันหนึ่งไม่มีตัวเลือกให้ซื้อทั้งสองเวอร์ชันเหออันไม่เข้าใจจุดประสงค์ว่าทำไมต้องทำแบบนี้ มันก็แค่คลิกปุ่มเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเองนี่เขากดซื้อเวอร์ชันรวยก่อนแล้วค่อยซื้อเวอร์ชันจนเพิ่มก็ได้ แต่พอกดซื้อเกมเวอร์ชันคนจนหน้าต่างป๊อปอัพก็เด้งขึ้นมา บทที่ 638 โฆษณาหลอกลวงและการวางราคาสุดแปลกของเกมดิ้นรน2ชีวิตไม่มีโอกาสที่ 2 ถ้าอยากสัมผัสประสบการณ์ชีวิตทั้ง 2 แบบ คุณจะไม่ได้รับส่วนลดและต้องซื้อเกมทั้ง 2 เวอร์ชันในราคาเต็ม ราคารวมที่ต้องจ่ายคือ 29 บวก 99 เท่ากับ 128 หยวนยืนยันการซื้อหรือไม่เหออันอ่านคำอธิบายอย่างละเอียด ก่อนจะอ้าปากเหวอด้วยความอึ้งในหัวมีเครื่องหมายคำถามเต็มไปหมดหมายความว่าไงเถิงตาทำบ้าอะไรเนี่ยแม้เหออันจะเป็นนักออกแบบเกมมานานหลายปีและมีความรู้กว้างขวาง แต่เขาก็ไม่เคยเห็นการวางราคาแบบนี้มาก่อน เกมอื่น ๆ ที่มีระบบตัวเอก2คนมักจะให้ผู้เล่นเลือกตัวละครที่ต้องการเล่นหลังเข้าเกมไปแล้วแต่เกมนี้ขายเวอร์ชั่นตัวเอกแยกกัน นอกจากนั้น2เวอร์ชันนี้ยังวางราคาต่างกันด้วย เวอร์ชัน1ราคา 79 หยวนส่วนอีกเวอร์ชันราคาแค่ 19 หยวนถูกกว่ากันเกือบ 4 เท่า คิดว่าเกมเวอร์ชั่นคนจนมีเนื้อหามากกว่าเวอร์ชั่นคนรวย 4 เท่าเหรอ แน่นอนว่าไม่ ที่บ้าที่สุดคือการซื้อ2เวอร์ชันจะทำให้ไม่ได้ส่วนลดกลายเป็นว่าต้องจ่าย 128 หยวนซึ่งสูงกว่าซื้อเวอร์ชั่นคนรวยอย่างเดียวถึง 6 เท่า สำหรับเหออันแล้วการวางราคาแบบนี้ถือว่าบ้ามากๆ 19 หยวนนั้นถูกเกินไปส่วน 128 หยวนก็แพงเกินไป ขายสักประมาณ 98 หยวนน่าจะสมเหตุสมผลกว่ากลยุทธ์การวางราคานี้เหมือนจะพยายามบีบให้ผู้เล่นซื้อแค่เวอร์ชั่นคนรวย แถมคำอธิบายเกมก็ดูโหดร้ายมากเวอร์ชั่นคนรวยเหมือนจะใบ้ไกลๆว่าจบไม่ค่อยดีแนะนำว่าคนรวยไม่ควรซื้อนอกจากนั้นเวอร์ชั่นคนจนยังระบุตรงๆเลยว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้แสดงว่าจบไม่ดีเหมือนกันไม่แนะนำให้ซื้อทั้งคนรวยและคนจนก็แปลว่าทุกคนไม่ควรซื้อสิจะบ้าเหรอ เหออันกดปุ่มซื้อโดยไม่ลังเลแพงแล้วไงฉันดูเหมือนคนไม่มีเงินพอซื้อเกม 128 หยวนเหรอฉันซื้อเกมราคาเต็มก็ได้เต็มใจด้วย ฉันต้องเห็นให้ได้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในเกมเวอร์ชั่นคนจอนอ เหออันเดาว่าในเมื่อเกมใช้ระบบตัวเอกคู่และแบ่งเป็น2เวอร์ชันทั้ง2เวอร์ชันต้องมีความเชื่อมโยงกันแน่นอนไม่แน่อาจจะมีฉากลับหรือตอนจบลับที่จะเจอได้เฉพาะคนที่ซื้อ2เวอร์ชันเท่านั้นยิ่งคิดเหออันก็ยิ่งรู้สึกว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่ถ้าทั้ง2เวอร์ชันไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันเลยต้องเป็นปัญหาใหญ่แน่เกมเมอร์จะที่ซื้อเกมโดยไม่คิดอะไรมีแค่ส่วนน้อยส่วนใหญ่จะรอดูรีวิวกับคอมเมนต์บนโลกออนไลน์ก่อนถ้าเกมเมอร์ชุดแรกที่ซื้อเกมไปทั้ง2เวอร์ชันพบว่าไม่มีฉากหรือตอนจบลับย่อมต้องด่าเปิงแน่และคนอื่นๆก็คงไม่มีใครอยากพลาดโง่ๆแบบเดียวกันก่อนจะทันได้กดเข้าเกมเหออันก็พบว่าทฤษฎี2ใน4ที่สอนบอสมาไปถูกเอามาใช้ในทางตรงกันข้ามเลือกกลยุทธ์การโปรโมทเหมาะกับเนื้อหาเกมไหม ไม่เลือกแนวเกมที่มีส่วนแบ่งใหญ่ในตลาดไหม ไม่ถ้าเป็นผู้พัฒนาเกมรายอื่นเหออันคงสรุปว่าเกมนี้เจ๊งตั้งแต่ยังไม่เข้าเกม เริ่มมาก็ไปผิดที่ผิดทางแล้วแล้วจะไปถึงปลายทางได้ยังไงแต่ในเมื่อคนทำเกมนี้คือบอสเผย เหออันจึงรู้สึกว่าตัวเองต้องเล่นเกมดูก่อน ถึงจะให้ข้อสรุปได้ ไม่แน่บอสเผยอาจจะเซอร์ไพรส์ผู้เล่นในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดด้วยการพลิกแนวทางเดิมๆใหม่หมดเหออันเลือกเล่นเวอร์ชั่นคนรวยก่อน หลังจากจอมืดไปครู่หนึ่งเสียงผู้ชายก็ดังขึ้นเป็นภาษาอังกฤษเบาๆเสียงนั้นไม่ใช่การบรรยายแต่เหมือนชายคนหนึ่งกำลังพึมพำกับตัวเองพ่อของผมชอบเรียนรู้หลักคิดของวัฒนธรรมตะวันออกอันห่างไกล ไม่นานหลังผมเริ่มจำความได้พ่อก็พร่ำสอนหลักคิดสองอย่างจากตะวันออก อย่างแรกคือคนจนบ่มเล่คนรวยเจริญสติอีกอย่างคือก่อนจะสอนให้รู้จักจารีตและความอายควรให้ได้กินอิ่มนุ่งอุ่นก่อนพ่อบอกว่าในภาษาจีนทั้งสองหลักคิดนั้นสั้นและเฉียบคมอุดมไปด้วยความคิดและหลักปรัชญาแต่พอเอามาแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วมอบความรู้สึกแบบเดียวกันไม่ได้พ่อบอกว่าสังคมเราปกครองด้วยกฎความอยู่รอดในปากเราสูงส่งและแข็งแกร่งแต่ก็เพราะจุดนี้แหละที่ทำให้หลายคนคอยจับตามองรอคอยให้เราตกลงมาพ่อบอกว่าห้ามเชื่อใจคนจนห้ามเด็ดขาด เหมือนว่าสำหรับพ่อผมแล้วเราเป็นมนุษย์คนละจำพวกกับพวกคนจนในชนชั้นล่างของสังคมผมไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้แน่นอนว่าผมก็เถียงพ่อไม่ได้เหมือนกันเพราะผมรู้ว่าผมเกือบพลาดไม่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้และเกือบโดนผลักตกตึกสูงพร้อมแม่ของผมเพราะไอ้คนเสียสติพ่อบอกว่าไอ้คนนั้นเป็นคนจนแต่ผมยืนกรานว่าเขาเป็นแค่คนสติไม่ดีจอสีดำและบรรทัดตัวหนังสือหายไปแทนที่ด้วยภาพเกมมุมมองภาพเป็นมุมมองผ่านไหลเหมือนเกม Triple A ส่วนใหญ่เหออันเห็นตำรวจในเครื่องแบบสไตล์ตะวันตกซึ่งดูเหมือนจะยศสูงไม่น้อยตอนนี้เขาอยู่ในห้างแต่ทุกอย่างว่างเปล่าราวกับทุกคนอพยพออกไปหมดแล้วเขาเห็นตำรวจหลายคนกำลังโบกมือให้เขาอย่างเป็นกังวลบรรทัดตัวหนังสือปรากฏขึ้นบนผนังเพื่อแนะนำแนวทางการเล่นในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการช่วยเหลือตัวประกันคุณต้องเจรจากับคนร้ายที่จับตัวประกันไป เหออันหาตัวคนร้ายไม่พบสักคนเขาหันไปรอบๆแล้วพบว่าตัวเองสามารถเดินไปทางหน้าต่างที่เปิดอ้าซึ่งมีตำรวจยืนอยู่ข้างๆได้เท่านั้นตำรวจกวักมือเรียกอย่างร้อนรนเหออันจึงรีบควบคุมตัวละครเดินตรงไปหาตำรวจรีบผูกเชือกนิรภัยไว้กับเขาสวมถุงมือและรองเท้าแรงดูดสุญญากาศสำหรับปีนป่ายจากนั้นก็เปิดทางให้เดินผ่านหน้าต่างออกไปคนท้องตกอยู่ในอันตรายการปล้นจี้ครั้งนี้ละเอียดอ่อนมากถ้ามือสไนเปอร์ของเรายิงคนร้ายอาจจะพาคนท้องตกตึกไปด้วยก็ได้ช่วยทีครับสารวัตรเฮนรี่ เหออันรีบควบคุมเฮนรี่ปีนออกนอกหน้าต่างแล้วใช้ถุงมือและรองเท้าสำหรับปีนป่ายไต่ผนังกระจกบนตึกสูงระหว่างที่กำลังปีนขึ้นไปเขาก็เห็นคำสั่งภารกิจใหม่ปรากฏขึ้นเรื่อยๆบนผนังกระจกผู้เชี่ยวชาญด้านการช่วยเหลือตัวประกันมาถึงจุดเกิดเหตุผู้เชี่ยวชาญด้านการช่วยเหลือตัวประกันเตรียมพร้อมผู้เชี่ยวชาญด้านการช่วยเหลือตัวประกันพร้อมเจรจาแล้วยิ่งปีนสูงขึ้นไปเท่าไหร่เสียงตะโกนจากดาดฟ้าก็ยิ่งได้ยินชัดเจนขึ้นอย่าเข้ามาใกล้นะไม่งั้นฉันโดดแน่ ช่วยด้วยเขาช่วยด้วยใจเย็นๆพวกเรามาเพื่อเจรจาเรามีเงื่อนไขให้เสียงตะโกนคลุ้มคลั่งของคนร้ายเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากตัวประกันและเสียงตำรวจพยายามเจรจากับคนร้ายผ่านโทรโข่งผสมปนกันจนทำให้รู้สึกร้อนใจตามอย่างบอกไม่ถูกหลังจากเหออันได้รับการแจ้งเตือนว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการช่วยเหลือตัวประกันพร้อมเจรจาแล้วไม่นานเฮนรี่ก็ปีนขึ้นไปถึงชั้นบนสุดเขาเคลื่อนตัวอย่างเงียบเชียบไปอยู่ใต้คนร้ายคนร้ายถือมีดทำครัวเล่มยาวจี้อยู่ตรงคอคนท้องทั้งสองยืนอยู่ขอบตึกถึงจะรู้ว่ามีสไนเปอร์เล็งมาที่ตัวเองอยู่แต่มือขวายังกำมีดแน่นขณะที่มือซ้ำยอล็อกคอหญิงท้องเอาไว้ถ้าเขาโดนยิงทั้งสองจะตกตึกไปด้วยกันพอเฮนรี่ไปอยู่ในตำแหน่งด้านล่างคนร้ายเขาถอดถุงมือสำหรับปีนไว้ที่ผนังแล้วหยิบปืนออกมาโดยไม่เกิดเสียงจากนั้นก็เล็งไปที่ด้านหลังศีรษะคนร้ายปัง ลูกปืนถูกยิงออกไปศีรษะคนร้ายระเบิดตัวประกันกรีดร้องลั่นเมื่อทั้งสองลอยคว้างอยู่กลางอากาศผู้เชี่ยวชาญด้านการช่วยเหลือตัวประกันเจรจาเสร็จสิ้น เฮนรี่เอื้อมแขนขวาล่ำสันไปคว้าตัวคนท้องไว้ ขณะที่ศพคนร้ายร่วงลงไปด้านล่างตึกจังหวะที่คนร้ายร่วงลงไปนั้นเฮนรี่สังเกตเห็นใบหน้าของเขาความสิ้นหวังความตื่นตระหนกและความคลุ้มคลั่งที่รู้สึกก่อนตายฉายชัดอยู่บนใบหน้าอารมณ์ต่างๆที่ผสมรวมกันทำให้สีหน้าของเขาดูอำมหิตฉากเหตุการณ์ดำเนินไปแบบสโลโมชันและหยุดชั่วครู่เหมือนในหนังก่อนที่ศพจะร่วงลงไปเรื่อยๆๆๆๆชั่ววินาทีก่อนที่ศพจะหล่นกระแทกพื้นทุกอย่างหยุดนิ่งแล้วหน้าจอก็มืดดับไปอีกครั้งแม่ผมกลัวมากจนผมต้องลืมตาดูโลกก่อนกำหนด2 สัปดาห์เพื่อนบางคนบอกว่าผมคาบช้อนทองมาเกิดบางคนบอกว่าผมเกิดมาก็ถึงเส้นชัยแล้วผมไม่เคยปฏิเสธเลยเพราะคนแบบพวกเราถึงจะต้องดิ้นรนและพยายามขนาดไหนก็ไม่สามารถเอามาพูดได้มีแค่ไม่กี่คนที่รู้ว่าคนที่เกิดมาก็ถึงเส้นชัยแล้วต้องต่อสู้ดิ้นรนแบบไหน